สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของ Vital Farms ค่ะเอ่อเป็นบริษัทไข่ไก่ที่เหมือนจะเลือกทางเดินไม่เหมือนใครในอุตสาหกรรมนี้นะคะ
ครับ
คือเขาไม่ได้เน้นแข่งราคาถูกอย่างเดียว แต่กลับชูเรื่องจริยธรรม แล้วก็เอ่อการเลี้ยงไก่แบบที่เรียกว่า pasture-raised
อ๋อ ครับ ที่ว่าปล่อยอิสระในทุ่งหญ้ากว้าง
ใช่ค่ะ ให้พื้นที่ไก่แบบเยอะมาก ร้อยแปด ตารางฟุตต่อตัวเลยนะคะ ต่างจากที่เราเห็นเห็นกันแบบคนละเรื่องเลย
ๆ ครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับว่าเอ๊ะแบรนด์ที่เน้นคุณค่าแบบนี้เนี่ยเขาสร้างตัวเองขึ้นมายังไงในตลาดไข่ที่แบบแข่งกันดุเดือด แล้วพอโตขึ้นด้วยอุดมการณ์แบบนี้ มันมีความท้าทายอะไรรออยู่บ้าง
จุดเริ่มต้นนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ คือมาจากคุณแมตต์โอเฮเยอร์ที่เอ่อเขาเคยเล่าว่าทำธุรกิจเจ๊งมา ห้าสิบ กว่าครั้ง
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
Conscious Capitalism หรือทุนนิยมที่แบบใส่ใจสังคมอะค่ะ ก็เลยปิ๊งไอเดีย ตั้ง Vital Farms ปี สองพันเจ็ด เริ่มจากไก่แค่ ยี่สิบ ตัวเองนะคะ แต่เป้าหมายชัดมากคือ อยากทำอาหารคุณภาพดี ควบคู่ไปกับการดูแลสัตว์แบบมีมนุษยธรรม
อืม ครับ และความตั้งใจจริงจังตรงนี้มันก็เห็นชัดจากการที่บริษัทเลือกไปจดทะเบียนเป็นเอ่อ B Corporation กับ Public Benefit Corporation หรือ พี บี ซี ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การตลาดนะ แต่มันคือการผูกมัดตัวเองตามกฎหมายเลยว่า ต้องแคร์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ไม่ใช่แค่ผู้ถือหุ้นอย่างเดียว
หมายความว่ายังไงนะคะ
ก็คือถ้าผู้บริหารจะตัดสินใจอะไรโดยมองแต่กำไรสูงสุด แต่ไปกระทบเกษตรกร สิ่งแวดล้อมหรือลูกค้าเนี่ย ก็อาจจะโดนฟ้องได้เลยนะครับ เพราะมันขัดกับสถานะ พี บี ซี ของบริษัท
โอ้โห มีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วโมเดลธุรกิจเขาล่ะคะ เห็นว่าก็ต่างออกไปอีก
ใช่ครับ คือแทนที่จะทำฟาร์มยักษ์ๆที่เดียว เขาเลือกทำงานกับเครือข่ายเกษตรกรรายย่อยๆ เป็นร้อยๆ ฟาร์มเลยครับ น่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ ฟาร์มได้แล้วมั้งครับ ส่วนใหญ่อยู่ในโซนที่เขาเรียกว่า pasture belt
แล้วเขาดูแลเกษตรกรยังไงคะ
ก็มีการอบรมที่เรียกว่า Egg School ให้ความรู้แล้วก็สนับสนุนใกล้ชิดเลยครับ เหมือนเป็น partner กันจริงๆ
อืม
แล้วก็มีเรื่องความโปร่งใสที่เขาเน้นมาก ๆ ด้วยครับ มีการรับรองมาตรฐาน Certified Humane จากองค์กรข้างนอก มีตรวจสอบฟาร์มทุกปี
อ่า แล้วที่บอกว่าสแกนดูฟาร์มได้
ใช่ครับ ฟีเจอร์ Trace Your Eggs สแกน คิว อาร์ Code ข้างกล่อง ดูได้เลยว่าไข่เรามาจากฟาร์มไหน มีรูปให้ดูด้วยนะครับ เป็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศาเลย อันนี้ผมว่าช่วยสร้างความไว้ใจได้เยอะมาก
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ทางธุรกิจล่ะคะ เป็นไปตามที่เขาตั้งใจไหม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ โตเร็วมากๆ ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี่รายได้น่าจะทะลุ หกร้อย ล้านเหรียญไปแล้ว มีกำไรด้วย อัตรากำไรขั้นต้นก็ถือว่าสูงนะครับสำหรับธุรกิจอาหาร
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
ครับ กลายเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดไข่ pasture-raised แล้วก็เป็นเบอร์สองของตลาดไข่โดยรวมในอเมริกาเลยนะ
ว้าว อะไรทำให้เขาไปถึงจุดนั้นได้คะ
ก็คือพลังของแบรนด์ล้วนๆเลยครับ คนซื้อเพราะเชื่อมั่นในแบรนด์ Vital Farms จริง ๆ นะครับทำให้เขายอมจ่ายแพงกว่าไข่ปกติได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วความเชื่อมั่นตรงเนี้ยเขาก็ต่อยอดไปทำสินค้าอื่นด้วย อย่างเนย หรือผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ก็ใช้คอนเซปต์ pasture-raised เหมือนกัน ตั้งเป้าใหญ่เลยว่าจะแตะพันล้านเหรียญในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลยครับ
ฟังดูเหมือนเส้นทางสวยงามนะคะ แต่เอ่อพอเน้นเรื่องจริยธรรมมาก ๆ แบบนี้ มันก็ต้องมีคนจับตามองเยอะเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ เห็นว่าก็มีเรื่องท้าทายเหมือนกัน
ใช่ครับ เลี่ยงไม่ได้เลย โดยเฉพาะคดีฟ้องร้องแบบกลุ่มที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อค่ะ มีเรื่องอะไรเหรอคะ
หลักๆ ก็คือข้อกล่าวหาเรื่อง human washing ครับ หรือการที่บอกว่าตัวเองดีมีมนุษยธรรม แต่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอะไรแบบนี้
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ แต่พอแบรนด์เคลมว่ามีมนุษยธรรมสูง ก็เลยโดนตั้งคำถาม หรือเรื่องการตัดแต่งจะงอยปากไก่ แล้วก็มีข้อสงสัยว่า จริง ๆ แล้วไก่ได้ออกไปเดินในทุ่งบ่อยแค่ไหน ตรงตามที่โฆษณาไว้หรือเปล่า
แล้วคดีนั้นผลเป็นยังไงคะ
สุดท้ายก็เหมือนจะเคลียร์กันได้นะครับ Vital Farms ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายอะไร ทางบริษัทเขาก็ออกมาชี้แจงแนวทางปฏิบัติของเขาค่อนข้างละเอียด อย่างเรื่องจะงอยปากเขาก็อธิบายว่าเป็นการลบคมนิดหน่อย ไม่ใช่การตัดทิ้ง เพื่อป้องกันไก่จิกกันเอง ซึ่งเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถึงคดีจะจบไปแล้ว มันก็ทิ้งคำถามหรือความเคลือบแคลงไว้ในใจผู้บริโภคบางกลุ่ม หรือนักวิจารณ์อยู่ดีนะครับว่า ตกลงแล้วมาตรฐานมนุษยธรรมที่แท้จริง มันควรเป็นยังไงกันแน่
อืม ก็น่าคิดนะคะ นอกเหนือจากเรื่องภาพลักษณ์แล้วยังมีความท้าทายอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ การแข่งขันก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากเจ้าตลาดเดิมอย่าง Cal-Maine แล้วก็พวกแบรนด์ของซูเปอร์มาร์เก็ตเอง Private Label ที่ก็เริ่มหันมาทำไข่ Pasteurized ขายในราคาที่ถูกกว่า
อ่า อันนี้น่าจะกระทบเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีความเสี่ยงในภาคเกษตรที่ควบคุมยากด้วย อย่างเรื่องไข้หวัดนก หรือ เอช พี เอ ไอ ที่ระบาดเป็นพักๆ หรือราคาอาหารสัตว์ที่มันผันผวนตลอดเวลา พวกนี้เป็นต้นทุนหลักเลย
ค่ะ การจะรักษามาตรฐาน Pasteurized ที่ต้นทุนสูงอยู่แล้ว พร้อมกับเจอแรงกดดันด้านราคา แล้วยังต้องรับมือกับความเสี่ยงภายนอกอีก อืม ท่าทางจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมาก ๆ สำหรับ Vital Farms ในระยะยาว
สรุปแล้ว Vital Farms นี่ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ในแง่ของความพยายามจะ balance ระหว่างการเติบโตทางธุรกิจ กับความมุ่งมั่นด้านจริยธรรมจริง ๆ ในตลาดที่แบบโหดหินพอสมควร
ยอมจ่ายแพงขึ้นได้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลย แต่แน่นอนว่าการรักษาความเชื่อมั่นนั้นไว้ ท่ามกลางสายตาจับจ้องและความท้าทายรอบด้าน ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเรื่อย ๆ ครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็ชวนคิดเหมือนกันนะคะว่าเรื่องของ Vital Farms เนี่ยมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับค่านิยมของผู้บริโภคยุคนี้บ้าง แล้วแนวโน้มของธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยจิตสำนึกหรือความยั่งยืนในอนาคต มันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันต่อคะเนี่ย